คลิปนี้ Cutback จะพาทุกคนมาทำความรู้จักโจชัว เซิร์กเซ่เจ้าของส่วนสูง 193 เซนติเมตรกันครับ เซิร์กเซ่แกเติบโตและเป็นดาวรุ่งของบาเยิร์นมิวนิกในยุคที่ฮันซี่ ฟริกยังคุมทีมอยู่ครับทว่าในตอนนั้นสำหรับดาวรุ่งที่รอวันแจ้งเกิด และไม่ได้มีกระดูกฟุตบอลที่แข็งแรงมากนัก การจะเบียดขึ้นทีมชุดใหญ่ มันก็เป็นเรื่องยากครับ กระทั่งทัพเสือใต้ได้มีการผลัดเปลี่ยนตัวกุนซือจากฮันซี่ ฟริกสู่ยูเลียน นาเกลมัน เจ้าตัวก็เริ่มมีปัญหาทางด้านจิตใจ เป็นเรื่องของความมั่นใจครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆนั่นคือสิ่งที่ผมต้องยอมรับ มันยากลำบากมากๆที่จะแสดง character ของตัวเอง ในวันที่คุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมจริงๆ ถ้าคุณถามว่าผมทุ่มเทน้อยกว่า 100% หรือไม่ ผมตอบได้เลยว่าไม่ ผมใส่สุดตัวเสมอ ผมทุ่มสุดตัวเสมอ ณ เวลานั้นมีหลายสิ่งที่เกิดขึ้น และถ้าคุณจะถามว่าผมกลับบ้านด้วยความเศร้ามากกว่าปกติหรือไม่มันแน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นแบบนั้น ดังนั้นผมควรที่จะเต็มที่และเป็นมืออาชีพให้มากกว่านี้ มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย ผมรู้สึกผิดและขอโทษ แต่สุดท้ายผมก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ซึ่งผมคิดว่ามันแย่ เซิร์กเซ่กล่าวครับ การผจญภัยครั้งใหม่ของหมอนี่คือการโดนบาเยิร์นมิวนิกปล่อยยืมตัวมาที่อันเดอร์เลชจะบอกว่าที่นี่เปรียบเสมือนที่พักใจก็ไม่ปลานครับทว่ามันยังเป็นสถานที่บ่มเพาะให้หมอนี่ได้มีความมั่นอกมั่นใจ กล้าแสดงแนวทางการเล่นบอลในแบบฉบับของตัวเองออกมา จนปี 2022 หมอนี่ได้ย้ายมาอยู่กับโบโลญญาซึ่งเป็นสถานที่แจ้งเกิดของแกล่ะครับ โจชัว เซิร์กเซ่เนี่ยไม่ใช่กองหน้าตัวเป้านะครับ จะออกเป็นแนวหน้าต่ำ สามารถอยู่ได้ทุกพื้นที่ของสนาม คอยทำทางดึงตัวประกบและจ่ายบอลให้เพื่อนไปยังพื้นที่ที่ดีกว่า เพิ่ม dynamic การเล่นเกมรุกให้กับทีมได้กว้างมากขึ้น และนี่คือนิยามการเล่นบอลของกองหน้าวัย 23 ปีรายนี้ครับ โดยผลงานซีซั่นล่าสุดหมอนี่จัดไป 11 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ดูเหมือนน้อยครับ แต่การมีส่วนร่วมกับเกมนั้นมหาศาล และนั่นก็เพียงพอแล้วครับ ที่ทำให้เจ้าตัวได้ย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดง ร่วมงานกับเอริก เทนฮากเป็น Dutch Connection อีกหนึ่งราย